เป็นข้อที่หกครับ ข้อนี้ใช้จินตนาการนิดนึงฮะ จงวาดรูปและเขียนพิกัดการสะท้อนรูปสามเหลี่ยมในภาพ โดยอาศัยข้อ A แกน x เป็นกระจก และข้อ B แกน y เป็นกระจกครับ โอเคเรามาดูนะ เป็นงี้ ข้อ A แกน x เป็นกระจก และข้อ B แกน y เป็นกระจกครับ ก็จะเริ่มจากทำจากข้อ A ก่อนเนาะ ทีนี้ทำยังไง วิธีการเลยครับ คือการที่มันเป็นเอ่อเหมือนเดิมนะครับ คือสเกลเล็กนะครับ ขอโทษเนาะเอ่อพี่ปริ้นปริ้นใหญ่ได้แค่นี้ครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะเริ่มดูกราฟไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าดูดูจากโจทย์แล้วกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ คือการความเป็นกระจกเนี่ย หมายความว่าสิ่งมันจะก๊อปสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเป๊ะๆนะฮะ คือน้องส่องกระจกน้องก็จะเห็นหน้าตัวเองใช่ไหมแต่มันจะกลับซ้ายขวากันถูกไหมครับ ทีนี้ความเป็นกระจกมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ อ่า สมมติว่าน้องมองตาตัวเองในกระจกอะ ระยะทางจากตาน้องมาถึงกระจกอะมันจะเท่ากับระยะทางจากกระจกถึงตาน้องในถึงรูปถึงภาพตาน้องในกระจกพอดีพูดง่ายคือระยะทางระยะห่างระหว่างกระจกของวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ มันอ้างอิงเท่ากัน เพราะฉะนั้น จุดจุดนี้ครับ ในกรณีพี่สีชมพูใช้แทนการใช้แกน x เป็นกระจกนะครับ จุดจุดนี้อยู่ห่างแกน x หนึ่ง เพราะฉะนั้นสะท้อนมาก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ จุดจุดนี้อยู่ห่างแกน x สอง ถูกไหมฮะเนี่ยฮะค่า y มันเท่ากับสองอยู่ห่างแกน x สองหน่วย สะท้อนมาก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ จุดจุดนี้อยู่ห่างแกน x หกก็ต้องสะท้อนมาที่ y เท่ากับลบหกปึ๊บ ขีดเส้น เอ่อแนะนำให้ใช้ไม้ทัดนะครับ แต่ว่าพี่ไม่มี ปึ๊บนี่ก็จะเป็นข้อ A ฮะ นี่เห็นปะครับ เข้าใจการสะท้อนนะครับ ก็คือการนั่นแหละฮะสะท้อนก็คือการเอาข้ามจุดนั่นแหละ เห็นเปล่ายากไหมฮะ ไม่ยากเนาะทีนี้อ่าคือสำหรับน้องที่ทำข้อนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะเพราะงงๆกับวางที่พี่บอกว่าค่า x เป็นกระจกนะ ทีนี้พี่บอกแล้ว ถ้าเกิดว่าน้องทำแกน x ไม่ได้ไม่เป็นไร ลองทำแกน y ดูนะครับ โดย pause ทำนะครับ เพราะพี่จะเฉลยแล้วนะ โอเคครับสำหรับแกน y ก็เหมือนกันครับ คือจุดจุดนี้อยู่ห่างจากแกน x สองหน่วยถูกไหมฉะนั้นสะท้อนไป เอ้ยอยู่ห่างจากแกน y สองหน่วย อยู่ห่างเท่านี้ สะท้อนไปก็ต้องอยู่ห่างจากแกน y สองหน่วยเหมือนกัน จุดจุดนี้อยู่ห่างจากแกน y สี่หน่วย สะท้อนไปก็ต้องไปอยู่ที่ค่า x เท่ากับลบสี่ปึ๊บ จุดจุดนี้อยู่ห่างจากแกน y ห้าหน่วย สะท้อนไปก็ต้องอยู่ห่างจากแกน y ห้าหน่วยปึ๊บ นี่ ก็ได้จุดยอดสามจุดมาครับ ลากเส้นเชื่อม อย่างที่บอกนะครับ ควรใช้ไม้ทัดเนาะ นะครับผม ไม่เป็นไรนะ นี่เป็นเฉลยแบบคร่าวๆทดให้ดู เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องใช้ไม้ทัดให้ได้ แต่ว่าน้องต้องใช้นะ โอเค ดีครับผม ดีมาก ดีมาก ก็ B ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ ก็จะได้ภาพเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ แกน A ใช้แกน x เป็นกระจก ก็จะได้ภาพสีชมพู และ B ใช้แกน y เป็นกระจก ก็จะได้ ก็จะได้ภาพสีเขียวนะครับ ผม โอเคทำความเข้าใจนะครับ การสะท้อน การสะท้อนครับ เออ ความจริงแล้ว เขาเรียกกันว่าการสะท้อนข้ามแกนนะครับ อย่างเช่นการใช้แกน x เป็นกระจกเนี่ยเขาเรียกว่าการสะท้อนข้ามแกน x และการใช้แกน y เป็นกระจกเขาก็เรียกว่าการสะท้อนข้ามแกน y นะครับ ถ้าเจอคำว่าสะท้อนข้ามแกนเนี่ยก็คิดซะว่ามันคือกระจกแล้วกันนะฮะ ก็สะท้อนปุ๊บก็ง่ายๆครับเนี่ยฮะมันเห็นไหม จุดเดียวกันเชื่อมกันแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็คือเวลาถ้าเกิดว่าเป็นรูปเพียงอย่างนี้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมสักร้อยเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องคิดมากเชื่อมก็สะท้อนจุดมาฮะหลังจากนั้นก็ขีดเส้นเอาขีดเส้นเชื่อมจุดเอานะครับโอเคอย่าลืมนะครับมันต้องกลับซ้ายไปขวากับขวาไปซ้ายเนาะมันจะไม่หน้าตามกันเป๊ะๆนะครับโอเคก็จะจบข้อหกในเรื่องการสะท้อนข้ามแกนครับ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย